เราต้องไม่ก้าวข้าม เอ ไอ ในเรื่องของคนก็ต้องดูแล ในเรื่องของ เอ ไอ เทคโนโลยีเราก็ต้องรับสิ่งที่สำคัญคือเราจะ balance กันได้อย่างไร มันอาจจะทำให้คนมีความสุขได้ในระยะเวลาสั้น แต่ผมเชื่อว่าเราจะไม่สามารถแข่งขันได้ เมื่อเราไม่สามารถแข่งขันได้ ความเสี่ยงตกมาอยู่กับพวกคุณทุกคนนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการของเราพาพี่ๆน้องๆจากโรงงานปทุมธานีบริวเวอรี่จำกัด มานั่งพูดคุยแบบ Exclusive กับคุณต๊อดซึ่งก็มีคำถามน่าสนใจมากมาย ทั้งเรื่องของการทำงานในยุคที่ เอ ไอ เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น รวมถึงการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองในการทำงานที่ท้าทายหลากหลายรูปแบบ แล้วยิ่งถ้าใครที่เป็นสาย introvert กลัวจะปรับตัวเข้ากับสังคมที่ทำงานไม่ได้ ยิ่งห้ามพลาดเลยแหละครับ เรียกว่าดูจบปุ๊บนำไปปรับใช้กันได้แน่นอน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะว่าเนื้อหาในวันนี้จะน่าสนใจแค่ไหน งั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
จุดไหนเนี่ยที่ปทุมธานีบริวเวอรี่เนี่ยสามารถพัฒนาได้ให้เป็นจุดที่สูงที่สุดที่สามารถทำได้นะครับ แนวทางที่คุณต๊อดมองว่าการทำให้ปทุมธานีบริวเวอรี่ไปอยู่ในจุดๆนั้นเนี่ยต้องดำเนินการอย่างไร
ขอบเขตของปทุมธานีบริวเวอรี่มีอยู่สองประเด็นหลักๆเลยก็คืออยู่ในพื้นที่เป็นชุมชนที่อยู่อาศัย เวลาเราจะต่อเติมอะไรตามกฎหมายก็ทำไม่ค่อยได้อยู่แล้ว อย่างที่สองเลยก็คือพื้นที่ที่ปทุมธานีมีเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยให้การขยายธุรกิจใดๆเกิดขึ้นในปทุมอยู่แล้ว ถ้าเราเข้าใจปัจจัยตรงนี้เราจะมองว่าแล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แน่นอนก็ต้องพัฒนาในสิ่งที่มีอยู่ให้ดียิ่งขึ้น ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการพัฒนามันมีแค่สามปัจจัยด้วยกัน คนเครื่องจักรแล้วก็กระบวนการ นั่นคือสิ่งที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง แต่พอมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆทุกคนไม่มีมนุษย์คนไหนชอบการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนเป้าหมายต้องชัดเจน เครื่องจักรสมัยใหม่ก็จะมีไซส์ที่เล็กลง มันอาจจะสามารถขยายอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ space ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกำลังแรงม้า ก็มีโอกาสที่เราจะสามารถเพิ่มหรือขยายเล็กๆน้อยๆได้ นั่นก็เป็นในแง่ของเครื่องจักร ถ้าเป็นในแง่ของวิธีการทำงาน ผมว่า process ในการทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว คนจะประสานกับเทคโนโลยีทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้อย่างไร อันนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญ ฉะนั้นวิธีการ recruit คนใหม่ๆเข้ามาเข้ามาพร้อมที่จะเรียนรู้เครื่องจักร และพร้อมที่จะ transform เลยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ ในขณะเดียวกันคนภายในก็ต้องมีการเตรียมพร้อมเตรียมตัวคนใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพก็สามารถ plug and play ได้เลย อันนั้นก็คงเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับปทุม แล้วก็เป็น challenge ที่จะเกิดขึ้นภายใน สาม ปี ห้า ปีข้างหน้านะครับ
การพัฒนาโรงงานนะคะมันก็จะนำมาซึ่งโปรเจกต์ใหม่ๆ เราอาจจะยังไม่เคยเจอ ซึ่งเราอะค่ะเพิ่งเข้ามาทำงานก็อาจจะมีความกังวลว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมหรืองานที่เราทำอะมันผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงอะค่ะก็เลยอยากให้คุณต๊อดนะคะมาช่วยแชร์หน่อยค่ะว่าทำยังไงให้เรามีความมั่นใจว่าจะทำมันได้ แล้วก็ทำมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอะค่ะ
ถ้าเราไม่เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆในบริษัทนั้นน่ะน่าตกใจกว่านะ ผมว่าโลกสมัยนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันเป็นการสร้างวัฒนธรรมที่เป็นการสร้าง culture ใหม่ๆ ถ้าเป็นบริษัทที่เข้ามาอยู่หนึ่งปีสองปีแล้ว เฮ้ย ทำไมผมทำงาน routine เหมือนเดิม ไม่มีโปรเจกต์ใหม่ ไม่มีการ motivate ไม่มีการสร้างแรงจูงใจให้พนักงานบริษัทนั้นน่าเป็นห่วงมาก
ค่ะ
นะครับ ฉะนั้นถ้าเราเข้ามาแล้วเจอโปรเจกต์ใหม่ๆ เจอกิจกรรมใหม่ๆ เจอ challenge ใหม่ๆ ผมว่าบริษัทนั้นยังเคลื่อนไหวและยังมีโมเมนตัมที่จะขยับไปข้างหน้า ผมก็พยายามที่จะผลักดันวัฒนธรรมเหล่านี้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือโปรเจกต์ทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้น มันต้อง align กับวัตถุประสงค์ support เกื้อหนุน สนับสนุน ให้เราไปถึงเป้าหมายหลัก ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยคือเราต้องมองเห็นเป้าหมายของเราใน สาม ปี ห้า ปีให้ชัด หลังจากนั้นเราค่อย break down เป็นโปรเจกต์ต่างๆ ที่จะต้องถูกทำโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์มันไม่ได้วัดผลแค่ทำแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผล แต่โปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์เนี่ยมันเป็นการสร้างความพร้อมให้พนักงาน สร้างความพร้อมให้ทีมงานที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ฉะนั้นมันไม่มีโปรเจกต์ที่ทำแล้วเลิกทำแล้วหยุด เราจะเห็นเลยว่าการเปลี่ยนแปลงในโลกมันเร็วมาก มันเร็วกว่าที่เราเคยคิดไว้เยอะมาก นั่นหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งมันมีข้อดีและข้อเสีย ข้อดีเราก็ต้องมองที่เป็นข้อดี แล้วผมว่าไอ้คำว่า new normal เนี่ยมันกลายเป็น new standard เราจะอยู่กับบุญรอดอยู่กับปทุมไปอีก ยี่สิบสามสิบ ปี เราต้องมีความมั่นใจตั้งแต่วันนี้ว่าบริษัทนี้สามารถรองรับความต้องการและสามารถดูแลธุรกิจไปได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อ่าในวันข้างหน้านะครับ เราจะต้องใช้ เอ ไอ มากขึ้น หรือเทคโนโลยีที่ใหม่ๆมากขึ้น คุณต๊อดมีความคิดว่าเราจะต้องปรับตัวและก้าวข้ามสิ่งพวกนี้ไปอย่างไรครับ
เราต้องไม่ก้าวข้าม เอ ไอ เราต้องไม่ก้าวข้ามวัฒนธรรมองค์กรของเรา ฉะนั้นในเรื่องของคนก็ต้องดูแล ในเรื่องของ เอ ไอ เทคโนโลยีเราก็ต้องรับสิ่งที่สำคัญคือเราจะ balance กันสร้างสมดุลให้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าเราปิดรับเทคโนโลยีเนี่ยมันอาจจะทำให้คนมีความสุขได้ในระยะเวลาสั้น แต่ผมเชื่อว่าเราจะไม่สามารถแข่งขันได้ เมื่อเราไม่สามารถแข่งขันได้ ความเสี่ยงตกมาอยู่กับพวกคุณทุกคนนะ คือ เอ ไอ เนี่ยมันเข้ามาช่วยเราทำงาน ฉะนั้นจะมีคนอยู่สองกลุ่ม คนกลุ่มใหม่ที่ผมบอกว่าเราต้องหาคนที่เขาพร้อมเข้ามาแล้วดำเนินการได้เลย นั่นเขาต้องมีพื้นฐานในเรื่องของ เอ ไอ ในเรื่องของ Data Management ใน สาม ปี ห้า ปีเนี่ยเราต้อง manage ให้คนที่อาจจะไม่ได้เปิดรับเรื่องเทคโนโลยีเหมือนคนใหม่ที่เรา recruit เข้ามา แต่สุดท้ายเขาต้องอยู่ด้วยกันได้ แล้วใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์
เรื่องของ เอ ไอ เนี่ยผมผมมองว่าโอเคเราทุกคนเนี่ยรู้จัก เอ ไอ อยู่แล้ว แต่เรานำมา implement ในการทำงานเนี่ยยังน้อยไปต้องมีตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพว่าเราจะเอาเอ
ใช่ใช่
ไอ มาใช้ในการทำงานอย่างไร
เหมือนซื้อ iPhone สิบสี่ สิบห้า แล้วใช้ฟังก์ชันแค่ iPhone สอง ผมก็เป็น เพราะตอนนี้ถ้าเรามอง เอ ไอ เรามองแค่ ChatGPT อะ
ใช่
ซึ่ง เอ ไอ มันมันรวมถึงบล็อกเชนมันรวมถึงอะไรหลายๆอย่างที่มันจะเข้ามาช่วยเราทำงาน ถ้าเราไปกลัวมันเราไม่ใช้มัน แล้วเราไปเจอคนที่เขาใช้งานเราเราจะไปสู้กับคนบวกคอมพิวเตอร์ได้ยังไง
จะถามคุณต๊อดว่าเราจะทำยังไงคะให้พี่ๆที่เขาอยู่ในวัยใกล้จะเกษียณหรือพี่ๆที่ไม่ได้ถนัดทางด้านเทคโนโลยีอะค่ะให้เขารู้สึกว่าเขาอะยังมีคุณค่ากับบริษัทของเราอะค่ะเหมือนวันแรกที่เขาเข้ามาทำงาน
อย่างแรกที่ที่ผมเน้นย้ำมาเสมอนะครับว่าคุณจะไม่มีทางสู้ได้ถ้าคุณไม่เปิดรับ ทุกคนไม่จำเป็นจะต้องใช้เป็น แต่ทุกคนต้องเป็นฟันเฟืองของระบบ อย่าให้ เอ ไอ มาเป็นข้ออ้างในการที่เราจะพัฒนาตัวเราเองนะครับ ฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่คนเรามันต้องพัฒนาคนเราต้องเรียนรู้ ไม่ต้องไปกลัวมัน เราต้องเป็นธุรกิจครอบครัวที่ดูแลพนักงานเหมือนคนในครอบครัว แต่มีความเป็นมืออาชีพ
เคยมีสักความคิดหนึ่งไหมคะที่ถ้าเกิดเราเอา automatic เข้ามาทำงานเนี่ยมันอาจจะเป็นไปไม่ได้
ผมจบวิศวะอุตสาหกรรม ฉะนั้นส่วนตัวผมคิดว่ายาก ยากที่ไม่มี เราดูหนังไซไฟอ่ะ ไม่มีทางเกิดขึ้นจริง ผ่านไปไม่ถึงสิบปี ไอ้หนังไซไฟต่างๆที่ผมดูตอนผมยี่สิบอ่ะ มันเกิดขึ้นจริงแล้ว
ผมรอนั่งรถในหนังเรื่อง Back to the Future อยู่นะครับคุณต๊อด
ผมว่าเราอย่าไป Back to the Future เราไป Time Machine ของโดเรมอนน่าจะง่ายกว่า <laughs> ซึ่งมันจะทำให้เห็นว่าเทคโนโลยีมันขอบเขตของมันเนี่ยกว้างกว่าที่เราคิดเยอะ อันหนึ่งที่ที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยก็คือ robot ที่เป็นเหมือนทำงานเหมือนคน เอ ไอ ที่อ่านข่าว ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT ที่เราสามารถสั่งและประมวลผลภายในเนี่ยห้าวิสิบวิ เอ ไอ ในการวิเคราะห์การลงทุน ล่าสุดผมเพิ่งอ่าน คนจีนใช้ เอ ไอ ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเราเปิดไว้ว่าทุกอย่างทำได้ มันอาจจะไม่ได้วันนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ได้เลย
โอเคค่ะ จากที่ติดตามคุณต๊อดผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆค่ะ ก็จะเห็นว่ามีพลังงานสูงมากแบบทำ activity เยอะมากเลยอะค่ะ ก็ต้องพบเจอผู้คนมากมายค่ะ แสดงให้เห็นถึงความเป็น extrovert อะค่ะ และแน่นอนว่าบริษัทครอบครัวสิงห์ของเราอะมีกิจกรรมก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็เลยอยากให้คุณต๊อดอะค่ะ ให้คำแนะนำกับพี่ๆเพื่อนๆที่เขาเป็นกลุ่มคนที่เป็น introvert อะค่ะ ให้เขาทำงานร่วมร่วมกันกับบริษัทเราอย่างเป็น teamwork อะค่ะ
ผมมองถึงความสมดุลแล้วกัน เราต้อง balance ทั้งตัวเราเอง ทั้งสังคมที่ทำงาน ทั้งครอบครัว ผมว่าอย่าอย่าไป extrovert introvert ไม่เป็นไร เราเอาเราเอา basic เนี่ยใช้ชีวิตให้มีความสุข สร้างสมดุลระหว่างการทำงานนะครับ มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ entertain นะครับ สังสรรค์เฮฮา หรือทั้งในเรื่องของการทำงาน นะครับ เราต้อง balance ให้ได้ และแน่นอนรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญไปมากไม่น้อยกว่าการทำงานก็คือการ balance ชีวิตเราแล้วก็รู้วัตถุประสงค์ในการใช้ชีวิต
วันนี้โอกาสดีนะครับได้ได้คุณต๊อดมาคุยกับพวกเราชาวปทุมธานีนะครับก็ขอขอบคุณคุณต๊อดนะครับที่มาเยี่ยมเยียนพวกเราชาวปทุมธานี
ได้ครับยินดีครับสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแง่คิดของเราในวันนี้ บอกเลยว่าได้ทั้งแรงบันดาลใจและประสบการณ์ใหม่ๆ กลับไปประยุกต์ใช้ในการทำงานไม่น้อยเลยทีเดียว ว่าแต่ครั้งหน้าจะมาพร้อมแง่คิดดีๆในเรื่องไหนอีกก็อย่าลืมติดตามรายการของเรากันนะครับ ซึ่งจะพาไปพูดคุยกับพี่ๆน้องๆโรงงานชาวมหาสารคาม บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ